Keyword ที่ผมจับแล้วอุทานในใจแบบวัยรุ่นว่าเชี่ยโคตรใช่เลย <laughs> ก็คือเราทำครบทุกข้อแล้วนะ เพราะเราต้องการเกิดสันติภาพให้เร็วที่สุด แต่กัมพูชาไม่ทำ ดังนั้นกูจะร้องเพลง My Way แล้วนะ อันที่สองก็คือ ถ้าสหรัฐอเมริกาจะมาเอาเรื่องการค้ากดดัน นายกอนุทินบอกเลยว่าขายประเทศนี้ไม่ได้ ก็ไปขายประเทศอื่น จะเอาชีวิตฝากไว้ประเทศเดียวไม่ได้ อันนี้แม่งโคตรใช่ อันนี้แม่งโคตรได้ใจ แต่ถึงเวลาปฏิบัติจริง อย่าลืมสโลแกนภูมิใจไทยที่พูดว่าพูดแล้วทำนะครับ พูดได้ใจ แต่ทำได้หรือไม่ เราจะจับตาดูต่อไป